ตอนนี้เนี่ยเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนคุณอ้อเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังทำให้เด็กไม่ได้ไปโรงเรียน
พอถามแล้วมีอำนาจอะไรขนาดนั้นถ้าอ้อมีอำนาจขนาดนั้นอ้อจะโดนเรื่องตัวเองขนาดนี้เหรอเอาถูกไหม เขาจะมีอำนาจอะไรขนาดนั้นที่จะไปสั่งบล็อกโรงเรียนระดับนานาชาติได้ระดับโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดได้ว่าห้ามเอาเด็กคนนี้ไปโรงเรียนนะไม่ใช่ค่ะ
แล้วเราพอจะทราบไหมข้อเท็จจริงมันเกิดจากอะไร
ก็คุณไม่พาลูกคุณไป คุณไม่พาลูกคุณไปเรียนคุณไม่พาลูกคุณไปเรียนเหมือนคนอื่นเขาอะ
อันนี้คุณต้นอ้อรู้ได้ยังไงคะ
ก็มีข้อมูลจากโรงเรียนให้มาค่ะว่าตอนนี้น้องขาดเรียนจนไม่มีสิทธิสอบแล้ว ส่วนที่เหลือคุณจะไปสมัครเรียนที่ไหนเนี่ยอ้อไม่สามารถไปบล็อกได้นะเหมือนโรงเรียนนานาชาติที่เป็นข่าวเนี่ยอ้อถามว่า มีข่าวมาว่าเขาไม่รับเขาก็ต้องดูว่านานาชาติมันไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวจะเข้าได้นะคะเขาต้องดูหลายอย่างว่าเอ๊ะในส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยกำลังเป็นกระแสสังคมอยู่แล้วถ้าเข้าไปเนี่ยผู้ปกครองของน้องๆคนอื่นในโรงเรียนเขาจะโอเคหรือไม่ผู้บริหารเขาต้องเอาผลประโยชน์ส่วนมากของคนในโรงเรียนเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วเข้าไปจะมีปัญหาไหมคะโรงเรียนเก่ายังจะโดนขู่ไล่ฟ้องเลยอ่ะ
แต่อันนี้มันแอบสวนทางกับที่ฝั่งครอบครัวเขาออกมาเคลื่อนไหวเขาบอกว่าจะเรียนที่ไหนก็ได้นะจะไปต่างประเทศก็ได้เพราะว่ามีคนพร้อม support ตลอดเวลา
โอ้ไปเลยค่ะต่างประเทศไปได้เลย <laughs> ถ้าอยากไปไปได้เลยก็ดีนะเรื่องการศึกษาเด็กตอนนี้ทุกคนกำลังห่วงเรื่องการศึกษาของน้องว่าเอ๊ะถ้าน้องขาดเรียนอย่างนี้คุณพาลูกทัวร์ขึ้นโรงขึ้นศาลไปแจ้งความคนนั้นคนนี้เนี่ย เด็กเขาไม่มีความรู้เลยคราวนี้วันนั้นที่เห็นทราบมาว่าวันที่ขึ้นศาลคดีของพี่หนุ่มเนี่ยน้องจำชื่อโรงเรียนไม่ได้
เอ้า
ชื่อโรงเรียนตัวเองที่เรียนอยู่เนี่ยไม่ได้ แล้วคุณลองกลับมาคิดดูว่าคุณเป็นแม่เนี่ยคุณรู้สึกยังไง ชื่อโรงเรียนสั้นมากค่ะ แต่น้องจำไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะน้องไม่ได้โรงเรียนเลย ก็พ่อแม่พาไปทำกิจกรรมอะไรอะไปโรงพัก ไปขึ้นศาลเดี๋ยวก็ไปแจ้งความแล้วก็ไปนั่นไปนี่สรุปเด็กไม่มีความรู้ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะเด็กวันนี้ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เรียนพ่อแม่ต้องพาลูกไปศึกษาเล่าเรียนค่ะ
แบบนี้หรือเปล่าที่คุณต้นอ้อบอกว่าล่าสุดที่ไปศาลแล้วเห็นแววตาของน้องเนี่ยรู้สึกสงสาร
รู้สึกสงสารอันนี้ไม่ได้แบบสตอหรืออะไรนะอ้อพูดจริงๆว่าอ้อรู้สึกสงสารเขาจากที่อ้อบอกคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวดูซิว่าเด็กเขาจะยักคิ้วให้หรือเปล่าพอถึงเวลาอ้อก็เลยพยายามมองก็คือจ้องตากันเลยแหละประสานกันเลยเฮ้ยแต่แววตาเขาเปลี่ยนไป เขาไม่ได้แบบ กวนๆเหมือนครั้งที่แล้วไม่มีท่าทีกวนเลยค่ะเป็นแววตาของเด็กคนนึงที่แบบกำลังจ้องเราแล้วแบบ อ้อดูว่ามันไม่ปกติคือมันไม่ได้กากันเหมือนเดิม
แล้วยังไงแล้วสุดท้ายคือสิ่งที่คุณต้นอ้อต้องการคือต้องการให้น้องเนี่ยแยกออกมาจากครอบครัวเหรอคะ
เราไม่ได้ต้องการแยกพ่อแม่หรือแยกลูกใครแต่ในสิ่งไหนที่มันมีผลกระทบกับเด็กในอนาคตเนี่ยพ่อแม่ควรหยุด
แล้วถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ยก็คืออยากให้แยกออกมาเพื่อไม่ให้เด็กทำแบบนี้ต่อไป
ในการที่อย่างที่อ้อทำเคสเด็กส่วนมากนะคะถ้ามีอะไรที่กระทบกับเด็กมากๆในครอบครัวเนี่ย ทางพม.หรือบ้านพักเด็กเองเขาจะแยกเด็กออกมาสอบอย่างของน้องเองเนี่ยนะคะที่เห็นทราบมาว่าพม.ก็ยื่นตรวจสุขภาพน้องตรวจทุกอย่างแล้วก็ตรวจพ่อแม่ด้วยนะคะสุขภาพจิต ว่าสรุปแล้วที่เป็นอย่างเงี้ย ใครป่วย
แล้วถ้าแยกออกมาเด็กจะไปอยู่กับใคร
ก็อาจจะต้องอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็กก่อนชั่วคราวแล้วก็ พอศาลตัดสินนะคะอันนี้ในมุมที่อ้อคิดนะหลายๆเคสเนี่ยศาลตัดสินปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องมาประเมินร่วมกับครอบครัวว่าต่อไปคุณจะต้องเลี้ยงลูกยังไงแบบไหนถ้าคุณทำตามที่กฎหมายกำหนดไม่ได้ลูกคุณจะตกเป็นของรัฐทันทีอันนี้หลายๆเคสที่อ้อทำทุกอย่างเนี่ยเรามีขั้นตอนหมดไม่ว่าจะเรื่องเด็กเนี่ยพม.จะเป็นคนนำเข้าไป
อืม อืม
อันนี้ก็เช่นเดียวกันพม.ก็ทำทุกวิถีทางแล้ว
ค่ะ
ก็รอแค่ศาลตัดสินว่าสรุปแล้วจะสามารถเอาเด็กเนี่ยมาตรวจ แยกสอบโดยที่ไม่ต้องมีผู้ปกครองนั่งการสอบเด็กเนี่ยถ้าเอาผู้ปกครองมานั่งเนี่ย
อืม
เด็กเขาไม่กล้าพูดอยู่แล้วค่ะ
แต่อันนี้มันก็ต้องเป็นความเขาเรียกว่าความยินยอมของเด็กด้วยถูกไหม
ไม่นะคะถ้ามีกฎหมายคุ้มครองเด็กสามารถแยกเด็กออกมาได้เลย
อ๋ออะคือตอนนี้สิ่งที่ต้องการคือต้องการแยกเด็กออกมาจากครอบครัวเวลาที่จะสอบมันจะได้ง่าย
ใช่
แต่เข้าใจว่าเด็กไม่ต้องยินยอมก็ได้เหรอคะคุณต้นอ้อ
ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
รัฐเขาจะมีกฎหมายข้อหนึ่งที่สามารถนำเด็กออกมาคุ้มครองได้ชั่วคราวแล้วก็ประเมิน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตในการพูดคุยต่างๆเพราะว่าถ้าสมมติมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอย่างที่อ้อทำเคสเนี่ยเขาจะแยกก่อน
อืม
แล้วก็สอบเด็กก่อนโดยที่เวลาสอบเด็กเนี่ยจะต้องมีสหวิชาชีพ มีหมอมีแพทย์เฉพาะทางมาประเมินเด็กว่าตอนนี้เด็กเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรแบบไหนจะไม่ให้ผู้ปกครองเข้ามานั่งกดดัน แต่ที่ผ่านมาไม่
แล้วยังไงหลังจากที่สมมติว่าแยกเด็กออกมาสอบแล้วโดยไม่มีผู้ปกครองกดดันแล้วมันจะยังไงต่อขั้นตอน
อันนั้นเป็นขั้นตอนของพม.แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เข้าไปยุ่งไม่ได้เลย
อ๋อ
มันจะมีหลายขั้นตอนมากค่ะถ้าสมมุติว่าเด็กไม่ปกติจริงต้องรักษา
อืม
และก็ต้องมาคุยกับทางผู้ปกครอง ในเคสต่างๆที่อ้อทำส่วนมากจะทำเป็น MOU กันว่า ถ้าเอาลูกกลับไปแล้วคุณต้องเลี้ยงดูให้เหมาะสมห้ามทำผิดกฎหมายใดๆห้ามเอาเด็กมาหาผลประโยชน์นู่นๆไล่ยาวมาแล้วก็เซ็นรับทราบร่วมกันกับเจ้าหน้าที่รัฐแต่ถ้าคุณยังทำผิดตามที่เจ้าหน้าที่รัฐเขาระบุไว้1ข้อ2ข้อเนี่ยลูกคุณจะตกเป็นของรัฐทันทีโดยที่คุณจะไม่มีสิทธิ์เลยถ้าคุณเอาลูกไปกระทำความผิดอีก
อืม อ๋อ อ๋อแล้วถ้าไปแยกสอบแล้วเพราะว่ามีความผิดเนี่ยครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ถูกต้องค่ะ
คนผิดคือครอบครัว
ถูกต้องค่ะคือพ่อแม่
แต่เด็กจะถูกแยกออกมาอ๋ออันนี้เป็นความรู้แต่ตอนนี้เท่าที่เราไปตรวจดูก็จะเห็นว่าครอบครัวเชื่อมจิตเขาก็ยังมีคนติดตามอยู่ไหมคุณต้นอ้อ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็มีกลุ่มโอ้ที่อ้อดูส่วนมากจะเป็นแอดมินเขานะเพราะเยอะ
อ๋อ
แอดมินเยอะมากแอดมินเป็นร้อยอ่ะ
เยอะนี่ประมาณ หา
แอดมินเป็นเอาเฉพาะที่เรามีรายชื่อเนี่ยที่ส่งปอทเนี่ย62คนนะ ในส่วนอื่นๆที่ยังไม่โผล่มาเนี่ยเอาว่าอีกเยอะ
ไม่แต่คนที่เป็นแอดมินก็คือคนที่เขาแบบเชื่อหรือเปล่าแล้วก็มาช่วยทำ
เขาเชื่อ ประมาณว่า คือคนที่เข้าไปเนี่ยเขาก็อยากไปแสวงหาจุดที่ตัวเองคิดว่าฉันอยากสบายใจฉันมีปัญหาครอบครัวฉันมีปัญหาทางด้านสังคมฉันอยากออกไปทำนั่งสมาธิยังไงให้บรรลุอะไรแบบเนี้ยซึ่งพอเขาเข้าไปแล้วคนที่มีจิตอ่อนไหวหรือจิตปรุงแต่งอยู่แล้วเข้าไปเนี่ยเขาก็คล้อยตามซึ่งเมื่อกี้ที่อ้อพูดไปว่า คนละเราเป็นคนพุทธเนี่ยแต่เราไม่เคยรู้หลักคำสอนที่ถูกต้องพอเราไปฟังเด็กพูดแล้วเอาพระพุทธเจ้ามาอ้างเนี่ยคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันใช่มันจริงแต่ถ้าคนที่มีองค์ความรู้อยู่แล้วในเรื่องพระไตรปิฎกเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพอไปฟังเขาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ลวงโลกแต่เราไม่รู้เนี่ยเราไปฟังเขามันใช่ว่ะ
ไม่แต่คุณต้นอ้อคนที่เป็นแบบลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไม่ได้มีแต่ตาสีตาสานะ
เอาใช่ไง
ถูกไหมบางคนเป็นแบบข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อันนี้อ้อพูดเสมอว่าคนมีเงินมีการศึกษาที่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าโง่ไม่เป็น
อุ๊ย
เอาจริง คนตาสีตาสายากจนแต่เขามีสติ ทุกคนนะคะมีสมองหมดแต่สติเราจะมาเมื่อไหร่ฉะนั้นการที่เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะอย่างอ้อเองอ้อมีสติในการที่จะเสพ
ค่ะ
ว่าอะไรมันใช่หรือไม่ใช่
ค่ะเอาล่ะคุณอ้อเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งคุณอี้แทนคุณอยู่ในสายแล้วนะคะต้อนรับคุณอี้แทนคุณจิตอิสระนะคะสวัสดีค่ะคุณอี้
เอามาแล้ว
สวัสดีครับคุณหมิวแล้วก็พี่ต้นอ้อสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อวานไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะอัปเดตให้ฟังนิดนึงบรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างเห็นคุณอี้เนี่ยโพสต์ข้อความใน Facebook ด้วยว่าจากเชื่อมจิตจะกลายเป็นเชื่อมขิดอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ก็คือผมมีความสุขมากเลยเป็นวันที่ผมอัดอั้นตันใจรอมานานแล้วว่าจะต้องถึงวันนี้นะครับก็คือวันที่เราจะได้ไปพิสูจน์ในชั้นศาลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาคงจะคิดว่าเอาใช้กระบวนการยุติธรรมมา จัดการเราแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมว่าเป็นข้อดีคือเราจะได้นำความรู้นำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปเบิกความสู้กับเขาซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะพิสูจน์อยู่3เรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของคำสอนที่บิดเบือนหรือไม่เนี่ยเราก็จะมีหลักฐานก็คือเรื่องของมติมหาเถรสมาคมที่ 424/2567 ซึ่งผมเป็นคนทำสำนวนเองนะครับโดยการดูแลของท่านทนาย อนันตชัยแล้วก็ส่งหลักฐานต่างๆให้เขาให้ทางศาลด้วยอันที่สองคือเรื่องของกรณีนำเด็กมาหาผลประโยชน์หรือไม่เนี่ยผมก็เอามาเชื่อมโยงให้เห็นข้อมูลหลักฐานนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรทำไมเราถึงต้องมาปกป้องเรื่องนี้เราทุกคนยืนยันนะครับว่าตรงกันด้วยนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความอคติมีความเกลียดชังบุคคนนี้หรือคนไหนเลยเรารู้สึกเห็นใจและสงสารด้วยซ้ำไปแต่ที่เรารับไม่ได้และโอ้โหโดยตรงกันโดยที่ไม่ได้คุยกันก็คือเรารับไม่ได้กับพฤติกรรมของผู้ปกครองนะครับแล้วก็คนที่อยู่แวดล้อมที่ยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเรายืนยันมาตลอดว่าเราอยากให้หยุดการกระทำแล้วก็การพิสูจน์ในศาลนี่เป็นข้อดีมากๆคือประการสุดท้ายคือว่าได้นำมาสู่ว่าเราจะเหมือนกับว่าในที่สุดแล้วถ้าศาลชี้ว่าใครผิดใครถูกเนี่ยก็ต้องมีมาตรการคุ้มครองเด็กๆเพราะว่าเราขอเรื่องของการในสุดแล้วเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กด้วยนะครับว่าถ้าออกมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นผลดีกับเด็กจากที่เราต้องการนะครับส่วนในรายละเอียดต่างๆนั้นก็คือเป็นอยู่ในกระบวนการพิจารณานะครับเราก็ไม่ได้นำมาเปิดเผยแต่ว่านี่คือหลักการกว้างๆของการที่เราไปศาลเมื่อวานนี้คือเรื่องของพุทธศาสนาเรื่องของเด็กเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพตามกฎหมายครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ